ไปที่อีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างดีกว่านะครับ การเลี้ยงลูกของสาวสาววรรณษานะครับ น่าสนใจตรงที่ว่าลูกชายของเธอเนี่ยเป็นเด็กพิเศษนะครับ เราก็เลยแอบสงสัยนะครับว่ามีปัญหาหรือว่ามีวิธีการอย่างไรหรือเปล่า คุณแม่ลูกหนึ่งสาววรรณษาเผยถึงพัฒนาการลูกชายน้องเซเดย์วัยสิบขวบที่แม้จะเป็นเด็กพิเศษว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ เพราะว่าลูกสามารถใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนๆที่โรงเรียนได้ตามปกติ เพียงแต่ว่าต้องรับประทานยาอย่างต่อเนื่องนะครับขณะที่อดีตสามีเป้สุรัตน์หรือว่าเป้ไฮร็อกแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เจอลูกแต่ว่าก็ยังคอยถามไถ่ถึงน้องเซเดย์แล้วก็พร้อมยื่นมือช่วยเหลือเรื่องเงินทองในบางครั้งที่เธอขัดสนนะครับขณะที่ลูกชายก็ไม่ได้ถามถึงคุณพ่อและเธอก็ไม่คิดนะครับว่าลูกจะรู้สึกขาดเพราะมั่นใจว่าทั้งเธอและคุณแม่ของเธอทุ่มเทความรักให้น้องเซเดย์อย่างเต็มที่มาตลอด
เราพยายามที่จะมอบความรักกับเขาโดยให้เขาไม่ขาด แต่เราไม่สามารถที่จะทดแทนในความที่เป็นพ่อได้ ถ้าเกิดว่าโตขึ้นไป แล้วน้องเขามีการรับรู้ได้เองอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะอยากเจอคุณพ่อ ซึ่งเราไม่ได้ห้ามตรงนั้นอยู่แล้ว
เขาไปโรงเรียนเขาเป็นยังไงบ้างคะกับ
เออเซเดย์ไปโรงเรียนเหรอคะ ก็เป็นที่รักค่ะของครูของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไปโรงเรียนเนี่ยเขาจะรับประทานยาไปอยู่แล้วคราวนี้สมาธิของเขาเนี่ยก็จะจะได้ได้นิดนึงอะค่ะ แล้วก็ฟังครูเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เล่นกับเพื่อนแบบเบาลง ไม่ได้หนักเหมือนเมื่อก่อน ค่อนค่อนข้างเล่นได้ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนความรักกว่า สี่ ปีกับหนุ่มรุ่นน้องจ๊อบไตรรงค์ก็ยังคงไปได้สวยครับแถมฝ่ายชายก็เข้ากับลูกชายได้ดีมากแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่มีแผนวิวาห์ในเร็วๆนี้ครับ